โอ้ย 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 ดูไอ้สไลเดอร์มาแล้วครับ โอ้โห เป็นไง เป็นไง สนุกไหม เย็นไหม เลยครับมาเลย ว้าว ว้าว ของจริง ของจริง นี่คือเมืองหิมะนะครับ แล้วก็ โอ้
ว้าวสวย
สวยไหมตา
สวย
สวยไหมลูก อุ้ย พี่เบลอยู่ที่ปากจระเข้ต้า โอ้ พี่เบลเข้าปากจระเข้เลย
เอาไอ้เย้แม่อ้าปากเลย
ต้าเข้าไปมันจะงับลงเลยนะ เอาไปลองดูสิ
มาตัวปลอม
ฮะ
ตัวปลอม
อ๋อ
มา ตัว ไอ้ไม่ขี้
ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง โอ้ ไม่ว่านั้นมันคือปากอะไร เข้าไปถ่ายรูปที่ปากตรงนั้นสิ ไปต้าเข้าไปข้างในสิ เร็วๆ ไปเลย เร็ว โอ้ น้ำ ตา โอเค เรียบร้อย
ไหนคะ
โอ้ สวยงามมากครับ ระวังน้ำลูก ระวังมันล้มนะ
จ้าหนา อ้าปาก
ไหนสนามอ้าปาก
นี่
โอ้ ต้ากล้าไปอยู่ไหม มันจะงับเลยนะ
น้ำ
ตัวอะไรต้าทำไมมันยาวอะไรตัวนี้นะ โอ้โห ใหญ่มากครับ ยาวมาก ปลาอะไรนี่
มาก่อน
มังกรไหมครับ โอ้ มังกร
นะ ที่หนูทำผมเยี่ยวตายเนี่ย
แล้วครับ โอ้โห เลื่อนครับ เลื่อน โอ้ อ่ะ ว้าว ข้างใน ต้า ต้ามานี่เร็ว
พ่อ
อะไร
ดาว
เอาอะไร รอก่อนครับ รอก่อน ไอ้ต้าเข้าไปตรงนี้สิลูก ลงมาเร็วลงมาก่อนลงมาก่อน ได้ไปใส่เสื้อก่อนไปลูกปะใส่เสื้อกับรองเท้าก่อนปะ ว้าวห้องรองเท้าครับ ว้าวห้องรองเท้า พร้อมลุยครับพร้อมลุยพร้อมลุย
ก็ถูใส่ถุงมือดิ
พร้อมลุยไหม
พร้อมลุยครับ
พร้อมลุยไหม
Let's go พ่อตู่รีวิวนะ
พร้อมลุยไหม
พร้อมลุยครับ ไหน
พร้อมลุย โอ้ซ้อมเย็นก่อนใส่เบลใส่หมวกสิลูก โอ้หนาวไหมต้าหนาวไหม
ข้างในเราจะแบ่งออกเป็น2โซนนะครับหนึ่งคือโซนปฏิมากรรมน้ำแข็งนะครับ ถัดออกจากทะเลน้ำแข็งไปเป็น2โซนโซนหิมะนะครับ ก่อนลูกค้าสามารถเล่นเครื่องดื่มในแก้วน้ำแข็งได้ที่บาร์ฝั่งซ้ายมือครับถ้าออกทางเข้าทางเดิมครับถ้าหนาวชามือชาเท้าออกนั่งพักก่อนแล้วค่อยใหม่ได้ครับจะผัดโซนกันตลอดเวลานะครับ เด็กคนอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะครับระมัดระวังการลื่นล้มนะครับ
ครับผม พร้อมหรือยังห้ามวิ่งนะลูกมาลุกขึ้น เอาก็บ่สิบลูกก็บ่ใส่ดีนี่ ว้าว หนาวมาก ว้าว หนาวไหมต้า เลเวลอยู่ไหนเนอะ โอ้ ระวังล้มนะลูก โอ้ ตอนนี้หนาวมากเลยครับ ตอนนี้หนาวไหมครับโอ้ยก็เข้าไปถ้ำเหรอมันไม่ถ้ำเหรอ ไม่หิมะหิมะไม่ถ้ำไหม มันจะล้มไหมลูก แม่มันจะล้มไหมลูก ว้าว อันนี้คือเมืองหิมะครับ <laughs> โอ้โห <laughs> เฮ้ย นี่ไง อันนี้คือเมืองหิมะ โอ้เมืองหิมะนะครับ โอ้ย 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 ให้เดินลูกอย่าวิ่งอย่าวิ่งโอเคไหม เดินเดินเดินห้ามวิ่ง เป๊ต้ามาดูไอเวลทำเต้ามาดูไอเวลทำ ว้าวอ้าว เวลทำตรงนี้เวลนี่ เวลนี่เวล นี่ทำตรงนี้นี่นี่ ไอเวลจะมาแล้วไอเวลขึ้นไปแล้วครับ ต้าหลบต้าหลบต้าหลบครับหลบหลบ ดูไอเวลจะมาแล้ว มัน โอ้เมืองหิมะครับ พอยัง ต้าเข้าไปฝั่งนี้ไหมนี่ต้า เข้าไปดูนี้ไหมต้า เขาพ่อจะเข้าไปดูซิมันจะหนาวไหม เฮ้ย ไม่หนาว สบายมาก สบายมากเลย ตอนนี้เราก็อยู่ใน ถ้ำหิมะนะครับน้ำแข็งนะครับถ้ำแข็งเลย โอ้โหอ้าว ต้ามาดูนี่ต้า มาดูไข่มาดูไข่ไดโนเสาร์เลยนี่ ต้ามาดูโอ้โห ยังไงไข่เรียวทำ ตารับ ว้าว ตอนนี้ลิเวอร์กำลังทำอะไรครับ โอ้ทำไข่ โอ้ เป็นไงหนาวไหมลูก ขอสอบถามหน่อยหนาวไหม
หนาวหนาวอยู่นิดเดียว
หนาวอยู่นิดเดียวโอ้โห
แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ หนาวอ่ะ
อยู่ตรงนั้นหนาวมากเหรอ
ไม่
โอ้
ถ้าดู
ต้าทำได้ไง
ตอนอยู่ดีก็นะ หนาวมากอะแต่ว่าตรงนี้หนาวเนี่ย
เนาะ เนาะ
ได้
เนาะ
ที่นั่นอ่ะอดทนไม่ได้
ไหนปากดูปากเริ่มหน่อยครับโอ้ปากเริ่มดำแล้ว ปากเขาออกไปพักก่อนบ่
ไปหิมะ
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ไปลูก ต้าไปไหม
หนาวอ่ะ
หนาว
เออต้าเราไปเล่นหิมะเอาไหม
ไม่
ไม่
ชอบไหมหิมะชอบไหม
กลับบ้านไหม แย่ง
กลับบ้านเหรอ
แม่อันนี้ขอ
ฮะ
อันนี้
นี้โอเคแม่เข้าไปข้างในนะ แม่เข้าไปหิมะนะ
มาม่าเข้าไปเขากดตัวอะไรเธอหน่อยเลย
อ้าวเลเวลจะมากินน้ำนะครับในแก้วน้ำแข็งครับ แก้วน้ำแข็งว้าว แก้วน้ำแข็งครับแก้วน้ำแข็ง แก้วน้ำแข็งนะครับ เมืองหิมะโอ้โหดูครับ แก้วน้ำแข็งเต็มเลยครับแก้วน้ำแข็ง ไปแล้วครับเลเวลสไลเดอร์ครับสไลเดอร์น้ำแข็ง
ยืนยืนยืนดูห้ามไหมยืนดูเฉย
โคล่าบลูฮาวายแล้วก็สตรอเบอรี่ครับ
ครับอะไรนะพี่
โคล่าบลูฮาวายแล้วก็สตรอเบอรี่ครับ เอสทั้งหมดเลยครับ
เอาบูฮาวายผมบูฮาวายครับ
ไม่เอา
ว้าว
โคล่านะครับ
อยากเอาโคล่าไปกินข้างนอกได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ลูก
แก้วน้ำแข็งครับ
มันเป็นแก้วน้ำแข็งนะ ขอใส่แก้ว
โคล่าสอง
เอาตรงนั้นคือมีสามไป
แม่ผมไม่เอา
ว้าว
ไปหนึ่งไปไหน
ฮะ
คือมีสามเลย
เอาอะไรอยู่ไว้นั่งล่าง แม่นเหรอ โคล่าเนี่ย
เอาไป
โอ้
มาจะไม่ถึงถ้วยนะ เราได้
โอ้ อันนี้คือแก้วน้ำแข็งนะครับ ต้าเป็นไงแก้วน้ำแข็งลูก แก้วน้ำแข็งของต้านี่ไง
เอาอ่ะ
เอาไหม
จะได้ครับ
เป็นไง
ผมไม่เอา
แล้วก็น้ำของไม่อร่อยนะ
ไม่เอา ก็ดูกลับได้ไหมอ่ะ
ได้ เมียถ่ายให้พ่อหน่อยสิ
ก็เลยเหรอ
ไม่ถ่ายอย่างงี้ โอเค โอ้โหตอนนี้แก้วน้ำแข็งนะครับอันนี้เป็นของโคล่าอันนี้เป็นของ อือหือ โอ้โหสดชื่นเย็น <laughs> อันนี้อ่ะ
แม่จ๋าให้ว่าตู่จัดการเถอะ
ถ้าเป็นไทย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 นี่ ถ้าเป็น เรเจนซี่จะหอมมากเลยครับ <laughs> ชนแก้ว โอ้ย <laughs> ไม่กินเหรอ
มาโบ
เมืองหิมะ อู้